ข้าวบน
กินข้าวก่อนนะ
พ่อตี พ่อตีก่อน
ห่อนี้หน่อยนะชิ้นหนึ่ง เออเทมปุระปะล่ะนี่เทมนี่เทมปุระกินเปล่า
พ่อ พ่อก่อนเดินกินข้าวบน
เออบอกพ่อกินข้าวกัน
พ่อ กินกินข้าวพ่อ
อ่าอ่าเดี๋ยวพ่อรู้แล้วเดี๋ยวพ่อรู้แล้วนี่นี่ต้องบอกพ่อในนี้ เอาพ่อกินข้าวกัน อันนี้ น้องแทมไม่กินอะไรเลยเหรอ กินอะไรวะ กินก่อนเลย ได้ไหมอร่อยไหม อันนี้ปลานะ
ดูเครื่องนี้ของอะไรไม่เป็น
พิจา
เดี๋ยวค่อยว่ากันยังไม่รู้เลยว่าหลานกินอะไรแต่ว่า
เออ
ให้มันได้กินไปก่อนสักอย่างสองอย่าง เพราะมันกินยากกันพวกเนี้ย
พี่
ฟิตใช่ ร้อนอยู่
ร้อน
อืม
ร้อนจะปลาร้อน
อืม อร่อยไหม ทำไมเธอไม่กินเนื้อล่ะกินหางทำไมอ่ะ อะไรไม่รู้ ใช่กินหางแหละ